เอาเร็ว
นะคะพวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/4ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำงานกันโดยการอนุรักษ์ ทรัพยากรในโรงเรียนนะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาปลูกต้นไม้กันนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราเลือกสถานที่ก็คือที่สวนร้อยปีแห่งนี้ค่ะ ที่เราเลือกที่แห่งนี้นะคะ เพราะว่าสวนแห่งนี้เนี่ยเพิ่ง สร้างเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ยังมีต้นไม้พืชพันธุ์ไม่มากนักค่ะ เราก็เลยเลือกมาปลูกกันที่นี่ค่ะนะคะ อันนี้นะคะ เรามาดูเลยค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็ขุดหลุมก่อนนะคะ และนี่ก็คือหลุมที่เราขุดไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเอาต้นไม้ลงค่ะ นะคะ ค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นอีกหลุมหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เป็นอีกหลุมนึงนะคะ ที่เรากำลังขุดอยู่ค่ะ อุปกรณ์ในการขุดมันอาจจะร้ายๆสักหน่อยนะคะ นั่นค่ะเอาต้นไม้ลงอยู่ค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะ ต้นไม้ทั้งสองต้นของเราก็เสร็จกันแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะจะปลูกอีกหลายๆ ต้นนะคะ ตอนนี้เราทำ
ตามสถานที่
ตามสถานที่ต่างๆนะคะ แต่วันนี้เรามาปลูกกันที่นี่ก่อน แล้วก็เราจะมีต้นไม้อีกจำนวนมากนะคะที่เรามาปลูกค่ะ
ตั้งต้น ขอบคุณ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปย้ายที่ปลูกกันนะคะ เราก็จะไปปลูกกันอีกที่หนึ่งแต่เดี๋ยวเราขอหาก่อนค่ะว่าเราจะปลูกที่ไหนดี เพราะว่า ต้นไม้ต่างๆที่นี่นะคะ ก็ได้รับการปลูกมานานแล้ว แล้วก็มักจะมี อะไรต่างๆที่มันหาที่ปลูกได้ยากมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ปลูกอีกที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ
เอาแล้ว
ค่ะนะคะ อันนี้ก็ถึงสถานที่ที่สองที่เราจะมาปลูกต้นไม้กันนะคะ ในส่วนที่สองนี้นะคะ เราจะเอาต้นไม้ลงใน กระถางใหญ่ค่ะ เพราะว่าต้นไม้บางชนิดที่ว่าเราเอามาเนี่ยนะคะ มันเป็นต้นเล็กค่ะไม่สามารถปลูกลงในดินได้ค่ะ แล้วดินส่วนนี้นะคะ เราก็ได้รับจากอาจารย์นิวัฒน์ท่านนี้ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะอาจารย์
ถ่ายรูป
นะคะ
ถ่ายวิดีโอ
ส่วนต้นไม้พวกนี้นะคะ ที่ว่าเราเอาใส่กระถางแล้วเนี่ย
เล็บครุฑด่าง
เป็นตัวอย่างนะคะที่เรา
เล็บ เล็บ
เล็บคุดด่างค่ะต้นนี้นะคะที่เราได้มาเนี่ยนะคะ เราก็จะเอามาตั้งที่หน้าหมวดค่ะนะคะ เพราะว่าต้นไม้ต้นเล็กขนาดนี้เนี่ยคือสมมุติถ้าเราเอาไปลงดินเนี่ยอาจจะโดนเหยียบได้ค่ะ ค่ะ เราก็เลยตัดสินใจว่าจะเอามาตั้งไว้ที่หน้าหมวดดีกว่าค่ะค่ะ อันนี้นะคะ รายงานของเราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เย่จบ